สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมาทำปลานิลนึ่งสมุนไพร รสชาติเข้มข้นจัดจ้านถึงเครื่อง หอมสมุนไพรอร่อยมากๆเลยนะคะ สำหรับเมนูนี้จะเป็นเมนูกับข้าวก็ได้ เมนูกับแกล้มก็ดี เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะสำหรับขั้นตอนแรกค่ะ พอเราได้ปลานิลมาแล้วนะคะ เราก็จะนำไปขอดเกล็ดเอาขี้เอาไส้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย หั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการค่ะ หั่นเสร็จแล้วเราก็จะได้ปลานิลอยู่ที่หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปค่ะ เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดฉีกนะคะ พอเราใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ สำหรับส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำปลามาใส่ในถาดที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อที่จะนำไปนึ่งค่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นถาดอลูมิเนียมนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นถาดอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ เราก็จะใส่ปลานิลลงไปให้หมดนะคะ สำหรับน้ำไม่ต้องใส่ค่ะ เวลาเรานำปลาไปนึ่งก็จะมีน้ำออกมาเองนะคะ สำหรับวิธีนึ่งนะคะ เราก็จะตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดจัด น้ำเดือดจัดดีแล้วนำซึ้งมาวางตามด้วยถาดปลานะคะ แล้วก็ปิดฝาหม้อนึ่งต่อด้วยไฟแรงเป็นเวลา สามสิบ นาที หรือจนกว่าปลาของเราจะสุกดีค่ะ สำหรับปลานิลนึ่งสมุนไพรของเราก็สุกแล้วนะคะ เปิดออกมาคือกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับวิธีทำปลานิลนึ่งสมุนไพร ทำง่ายๆอร่อยๆค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ